สวัสดีครับ พบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับ ภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ วันนี้เราก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านมาฝากกันนะครับ โดยที่เราจะมาแนะนำในเรื่องของขั้นตอนการใช้งานหม้อหุงข้าวดิจิตอลของ Toshiba กันนะครับ โดยที่หม้อหุงข้าวดิจิตอลของ Toshiba นั้นนะครับ สามารถที่จะใช้งานนะครับหุงข้าวได้หลากหลายนะครับ โดยที่เราจะมาทำความรู้จักกันที่สเกลของหม้อหุงข้าวกันก่อนนะครับ โดยผมได้นำตัวอย่างของหม้อหุงข้าวนะครับ เป็นด้านในของหม้อหุงข้าวที่เป็นสเกลต่างๆนะครับ ภายในหม้อของจริงนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ซึ่งแล้วในแต่ละขนาดความจุเองก็อาจจะมีระดับสเกลที่มีความแตกต่างกันนะครับ โดยรุ่นที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างอยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีขนาดความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตรนั่นเองนะครับ แต่รุ่นอื่นที่มีความจุ หนึ่ง ลิตร หรือ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ ลักษณะสเกลก็จะมีความเหมือนกันนะครับ อาจจะต่างกันแค่ระดับปริมาณของความจุหรือจำนวนถ้วยที่จะเติมข้าวลงไปนั่นเอง โดยที่ล่างซ้ายของจอนะฮะที่เขียนว่า glutinous rice ก็จะเป็นในส่วนของสเกลหุงข้าวเหนียวนะครับ ถัดไปก็จะเป็น white rice นะครับ ก็จะเป็นสเกลสำหรับหุงข้าวขาวนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสเกลของ mix rice นะครับ เป็นสเกลของการหุงข้าวผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องข้าวผสมกับในส่วนของข้าวขาว ผสมกับในส่วนของข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือนะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับ ส่วนทางขวามือของจอนะครับด้านบนนะฮะจะเขียนว่า porridge นะครับ ซึ่งจะเป็นสเกลสำหรับหุงข้าวต้มนะครับ และถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น congee เป็นสเกลสำหรับหุงโจ๊กนั่นเองนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นสเกลที่จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยวิธีการหุงนั้นนะฮะเราจะมีถ้วยตวงให้ไปสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ดังนั้นในหนึ่งถ้วยตวงจะมีความจุปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะครับ การตวงที่ถูกต้องก็คือต้องตวงแบบพอดีกับขอบของถ้วยตวงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเมนูข้าวที่เราจะมาหุงด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นข้าวแบบผสมนะครับ ซึ่งถ้าหากเราดูนะครับจากสเกลต่างๆนะครับ ก็ด้านซ้ายสุดนะครับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นข้าวขาวนะครับ ถัดไปก็จะเป็นข้าวผสมนะครับ หรือว่า mix rice นะครับ เราจะใช้สเกล mix rice นั่นเองนะครับ ส่วนสเกลถัดไป porridge ข้าวต้มก็จะเป็นในโอกาสหน้านะครับ รวมไปถึง congee โจ๊กนะครับ ก็จะเป็นในโอกาสถัดไปนั่นเองนะครับ แต่หลักการในการหุงข้าว นะครับ ง่ายๆก็คือ เมื่อเราตวงข้าวตามปริมาณที่ถูกต้องนะครับ แบบพอดี ไม่ล้นหรือไม่ขาด นะครับ ตามจำนวนถ้วยที่เราหุงนะครับ ขั้นต่ำและไม่เกินขั้นสูงสุดนะครับ หากเราต้องการหุงข้าวแบบผสม ผมยกตัวอย่างว่า เราตวงข้าวผสมทั้งหมด สี่ถ้วยตวงนะครับ เทลงไปในหม้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการซาวข้าวนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งก็ขึ้นอยู่กับ ข้าวของเรานะครับ ในการเติมน้ำก็คือให้ดูสเกล ตามจำนวนถ้วยนะครับ เราเติมสี่ถ้วยก็ให้เติมน้ำที่เลขสี่นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะใช้วิธีการแบบนี้ไปที่ สเกล อื่นๆได้เดียวกันเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน ต่อไปเรามาดู ขั้นตอนการหุงนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างนะ ผมหุงตวงเป็นข้าวขาวนะครับ ลงไปก่อนนะ จำนวนสองถ้วยนะครับ จำนวนสองถ้วย กะให้พอดีนะครับ ไม่ไม่ล้นหรือไม่ขาดนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้เป็นข้าวนะครับไรซ์เบอร์รี่ หรืออาจจะเป็น ข้าวกล้องนะครับ ก็ตามที่เราเราชอบนะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ผสมนะครับ ก็อัตราส่วนก็ขึ้นอยู่กับความชอบความต้องการของ ของลูกค้าเองนะครับ ก็สามารถผสมได้ตามอัตราส่วนที่เราชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปล้างนะครับ ซาวข้าวนะครับ น้ำที่หนึ่ง น้ำที่สอง หรืออาจจะล้างสามครั้งก็ขึ้นอยู่กับข้าว ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มันมีผงมีฝุ่นมีสิ่งแปลกปลอมมากน้อยเพียงใดนั่นเอง นะครับ ของผมวันนี้นะฮะ เนื่องจากข้าวที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สะอาดไม่ไม่มีสิ่งแปลกปลอมมากนักนะครับ ผมก็ล้างสองครั้งนะครับ ซาวข้าวล้างน้ำเทออกนะครับ เช็ดหม้อให้แห้งนะครับ นำไป ใส่ไว้ใน หม้อนะครับ จากนั้นเราก็เติม น้ำนะครับ ตามสเกล เราเติมข้าวสามถ้วยนะครับ ในเคสนี้เราก็ดูที่สเกลข้าวผสมหรือว่า mix rice นะครับ เติม นะครับ ให้อยู่ที่ขีดสามนะครับ ขีดสาม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อาจมีการ ปรับสเกลในการหุงครั้งต่อไปนะครับ ตามลักษณะของข้าวนะครับ อย่างเช่นข้าวใหม่ อาจจะใช้น้ำน้อยกว่า หรือข้าวเก่าอาจจะใช้น้ำมากกว่า นะครับ ก็อาจจะมีการปรับในการหุงครั้งต่อๆไปนะครับ โดยที่ครั้งแรก นะครับ เราก็จะหุงตามปริมาณสเกลก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยก็กด Mix Rice นะครับแล้วก็รอจนกว่าข้าวจะสุกนะครับโดยในที่นี้นะครับเราก็จะเร่งวิดีโอไปนะครับในการทำงานซึ่งเมื่อถึงช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับหน้าจอแสดงผลก็จะทำการนับถอยหลังให้เรา นะครับแล้วก็จนจบการทำงานหน้าจอก็จะขึ้น ศูนย์ เอช ก็คือเข้าสู่การอุ่นชั่วโมงแรกนะครับเมื่อครบ หนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น หนึ่ง เอช นะครับเราก็จะเห็นหน้าตาของข้าวที่ออกมานะครับ ความชอบของเราอยากให้นิ่มกว่าเดิมนะครับหรืออยากให้แข็งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ไปปรับน้ำตอนที่เราเติม ใน ครั้งแรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวิธีการหุงข้าวแบบผสมนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะหุงข้าวด้วยหม้อดิจิตอลของโตชิบาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ยังไงก็จะ อร่อยทั่วทุกเม็ดแน่นอนนะครับหากเราเติมข้าวและน้ำอยู่ในสเกลที่ถูกต้องนะครับท่านสามารถ ที่จะใช้สเกลของโตชิบา นะครับแล้วก็ถ้วยตวงได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการแบบใช้ข้อนิ้วนะครับหรือว่าใช้หลังมืออีกต่อไปนะครับก็ใช้สเกลในหม้อกับถ้วยตวงให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเอง เจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ